มสุข
ฮัลโหล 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 5432 นะคะ รายงานตัวค่ะ รายงานตัวแม้ตระหนกตกอกตกใจกันเล็กน้อยนะคะ ไม่คิดว่าจะ 5432 แล้วก็เรียบร้อยทุกสิ่งอย่างแบบนี้นะคะจุ้งบอกแล้วนะคะ มาถึงชั่วโมงที่ 2 รับรองว่ามี guest พิเศษเดินทางมาถึงแล้วแน่นอน ขออนุญาตปฏิบัติตาม everything ทุกสิ่งอย่างก่อนนะคะ <laughs> สองสาวมาพร้อมแล้วเรียบร้อยค่ะ ทักทายสวัสดีว่าย่อสวยๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชม
ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังที่ชมไลฟ์กันอยู่นะตอนนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ รายงานตัวดีๆกันแบบนี้ในทุกๆวันศุกร์นะคะ รับรองว่ามีเรื่องราวสุดพิเศษมาให้เสมอๆเลย แล้ววันนี้ guest ทั้งสองท่านเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวจะได้แนะนำตัวกันอย่างแน่นอน แต่ขออนุญาตต้องจัดการการกลับนะคะ ระบบอินเทอร์เน็ตกันก่อนกันละกันนะคะ สารพัดจะหมุนนะคะตอนนี้เอาล่ะทักทายกันเข้ามาได้นะคะ รีบกดไลค์กดแชร์กันเร่งด่วนใครเข้ามาแล้วนะคะ ส่งสัญญาณให้จุ้งด้วยกันแล้วกันค่ะ พร้อมรายงานตัวเอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่แนะนำตัวกันก่อนนานๆจะมีสาวๆสวยๆมานั่งเคียงคู่สักทีหนึ่งนะคะ เริ่มต้นที่ท่านไหนกันดีคะ
ใหม่ก่อนก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ใหม่นะคะ จากเชียงใหม่ฮอนด้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ้ยค่ะ จากเชียงใหม่ฮอนด้าค่ะ
และเราทราบแล้วเรียบร้อยนะคะว่ามาจากเชียงใหม่ฮอนด้าออโตโมบิลนะคะ คุณใหม่อยู่ในตำแหน่งใดของเชียงใหม่ฮอนด้าคะ
ที่ปรึกษาการขายค่ะ
ว้าว ส่วนคุณปุ้ยล่ะคะ
เช่นกันค่ะ ที่ปรึกษาการขายเชียงใหม่ฮอนด้าออโตโมบิลค่ะ
แน่นอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายตัวเป็นๆมันนั่งอยู่ที่นี่แล้วเรียบร้อยนะคะต้องบอกว่ามาถึงแล้วเราก็ต้องมาพร้อมกันกับสารพัดสารพันคำถามที่คุณอยากจะถามนะคะวิทวิกระตู้บูฝากทักทายกัมปูกันกันละกันกัมปูแม่พอมีสาวสวยนี่รีบเลยนะคะ คุณน้องคะนะคะเร่งด่วนเร่งด่วน <laughs> ชวนใครมาไหมอะไรอย่างเนี้ยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนกันละกันนะคะ ทักทายกันก่อนทักทายอมรกันด้วยนะคะ ทักทาย คุณปริญญาคุณเต้พี่เต้สวัสดีค่ะว่ายย่อค่ะกรุงเทพเป็นไงบ้างคะคุณเต้ <laughs> เมื่อไหร่มาเชียงใหม่แต่ทราบว่าวันนี้สาวสวยจากเชียงใหม่จะเดินทางไปหาพี่เต้ที่กรุงเทพนะคะรีบกดไลค์กดแชร์กันเร่งด่วนเลยค่ะไม่ว่าคุณจะฟังอยู่ณพิกัดไหนก็ตามแต่นะคะแหมกำลังสะกดชื่อกันอยู่เลยนะคะก้ามปูมาแล้วล่ะนะคะอมรก็มาแล้วด้วยนี่ฟังมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะในขณะที่จุ้งพยายามกำลังจะดูตั้งแต่ลำดับ1 2 3แต่ไม่ได้ต้องดูลำดับล่างขึ้นไปข้างบนกันละกันนะคะก้ามปูบอกว่าสวัสดีพี่จุ้งสวัสดีคุณใหม่คุณปุ้ยทีมงานเชียงใหม่ฮอนด้าด้วยนะคะแหมรีบเลยพี่จุ้งถึงแซวว่าเพลสาวๆมาก้ามปูมาก่อนคนแรกนะคะขอบคุณมากค่ะทักทายอมรกันเลยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กันรัวๆนะคะรับรองว่าหลังจากเบ็ดเสร็จการไลฟ์แล้วเรียบร้อยนะคะแอดมินคนสวยของเรานะคะจะดำเนินการแจกของสมนาคุณชนิดที่ว่าไม่อั้นเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะที่ปรึกษาการขาย Honda มาที่ดีทีนี้มาถามไถ่กันถึงเรื่องราวของเชียงใหม่ Honda กันบ้างในช่วงเวลานี้เป็นไงบ้างคะเหงาไหมคุณผู้ฟังไปเยี่ยมหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังเริ่มต้นในส่วนของการที่ลูกค้าเริ่มจะกลับเข้ามา
ค่ะ
นะคะหลังจากช่วงที่ว่าก่อนหน้านี้โควิดค่อนข้างจะแบบหนักหนา
อ่าฮะ
เงียบ
สาหัสพอสมควรนะคะ
ค่ะ
<laughs> กระแสแบบ
เราก็ยังขอบคุณลูกค้านะคะที่ยังกลับมาหาเราอยู่ค่ะ
ค่ะ นี่ด้วยรักและห่วงใย
ยังไว้วางใจ <laughs> ค่ะยังไว้วางใจให้เชียงใหม่ฮอนด้าดูแล
<laughs> ค่ะ
ดูแลใช่
สูงสุดแห่งบริการมาตรฐาน Honda ต้องที่นี่
<laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ
เท่านั้นนะคะคุณ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ผู้ฟังเอาละ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าบางส่วนก็ไปที่เชียงใหม่ Honda เพราะว่าการบริการดีๆส่วนใหญ่แล้วจะไปก็คือนำรถไปตรวจเช็คระยะ
ใช่
ใช่
นะคะเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะโปรเด็ดพิเศษสุดนะคะถ้าเกิดว่าใครจองคิวเช็คระยะผ่านทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
LINE นะคะเรามีแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่านำไปใช้บริการวันพุธนะได้รับปลอก belt จาก Honda เลยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นปลอก
ใช่
belt Enjoy Honda ค่ะสีแดงน่ารักค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่า Limited Edition ไม่มีขายที่ไหนเลยแน
ใช่ ใช่ไม่มีขายไม่มีขาย
ไม่มีเลย
่ต้องไปที่นี่เท่านั้นนะคะแบบสุดยอดมากๆแต่กระนั้นก็ไม่วายค่ะร้องขอว่าเฮ้ยทำไมแบบแค่เดือนเดียวมิถุนามีกี่วีคเองอะเฉพาะวันพุธอะไรเงี้ยก็เลยต่อเนื่องกันมาจนถึงเดือนกรกฎาคมนะ
ใช่ ใช่แล้วตอนนี้เรา
ใช่ค่ะ
ปัจจุบัน
ก็ยังมีให้ลูกค้าอยู่นะคะในส่วนของปลอก
ค่ะ
belt นะคะถ้าลูกค้านำรถไปเช็คระยะในช่วงของทุกวันพุธนะคะจองเข้าไปนะคะเราก็จะมีปลอก
อ่าฮะ ค่ะ
belt น่ารักน่ารักให้ลูกค้าเหมือนเดิม
เยี่ยมเลยค่ะทีนี้ก็มีคนสงสัยอีกแหละ
ค่ะ
วันพุธไม่ได้จริงๆติดหนึบเลยแล้วทำไมวันอื่นๆไปไม่ได้หรือแน่มีคำถามแล้วล่ะ
ถ้าเป็นวันอื่นๆถ้าลูกค้าจองเข้าไปเราก็ยังมีเหมือน
ค่ะ
มีส่วนลดให้ 10%
เดิมค่ะส่วนลดให้ 10%ในส่วนของค่าอะไหล่
ว้าวตาโตตาโตเป็นคำถามเลยทีเดียวนะคะ
ไม่น้อยใจไม่น้อยใจ
ไม่น้อยใจนะคะในการ
เชียงใหม่ฮอนด้ามีแต่ให้
แล้วอยากถามจังเลยค่ะทำไมจะต้องวันพุธต้องมีความพิเศษอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
คือที่จริงเนี่ยในส่วนของวันพุธปกติมันจะเป็นกลางอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกค้าส่วนมากกลางอาทิตย์จะไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรา
จะน้อย จะนิดนึง
อ่า
ก็จะหาแคมเปญพิเศษพิเศษให้ลูกค้าเพื่อที่จะแบบว่าทำให้ลูกค้ารู้สึกเออเอารถไปเข้ากลางอาทิตย์ก็ได้นี่นะ
ค่ะ อ่าฮะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีอะไรพิเศษให้เราด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ อ่าฮะค่ะโอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองตอนแรกนะคะมาถึงเสร็จแล้วปั๊บสงสัยเชียงใหม่ฮอนด้ามูเตลูแน่ๆแล้วอุ้ยมันพุธมีอะไรพิเศษแน่เลย
อืม
<laughs> แบบ มีเสน่ห์อะไรมาจ๊ะเอ๋เราหรือเปล่าเลยความจริงแล้วเนี่ยนะคะความจริงแล้ววันปกติธรรมดาคุณสามารถไปใช้บริการได้บางคนคิดว่าไม่เป็นไรหรอกก็คือในช่วงพักนะบางคนไม่อยากจะออกมาในช่วงวันกลางสัปดาห์เหมือนที่คุณปุ้ยว่าแต่คุณรู้ไหมคะว่าโอ้โหสุดยอดมากๆหนึ่งคนไม่เยอะ นะคะทีนี้ไปในระหว่างสัปดาห์ก็ได้แต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะคึกคักกันหน่อยหลายคนที่
ไม่แออัด
ไม่ได้เป็นคนขี้เหงาไม่ต้องการเพื่อน <laughs> ไปกันในวันกลางสัปดาห์แต่ความจริงแล้วมีโปรดีๆแบบนี้มาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วในส่วนของการดูแลลูกค้า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าไปวันอื่นๆได้ปลอกเบลไหมอะคะ
ถ้าที่จริงมันคือคำว่าพิเศษอะเนาะมันก็จะ
ใช่
นี่
ต้องแบบพิเศษอะไร
มันก็ต้องมีแค่วันเดียว
ชอบคำนี้
อย่างเงี้ย
เออ
มาก
แต่ว่าก็อย่างว่านะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ในส่วนวันอื่นเนาะเราก็ยังมีสิ่งอื่นๆให้ลูกค้าก็อย่างเช่นส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นในส่วนของที่เป็น
ค่ะ ค่ะ อ่า
PaySafe
อืม
PaySafe เนี่ยก็คือการที่ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้สิทธิประโยชน์จาก PaySafe เนี่ยโดยการที่ได้รับส่วนลดค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่สูงสุดถึง15%
ค่ะ โอ้โห
ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ในส่วนของฝ่ายบริการเขาจะ
พระเจ้าช่วย
อาจะคอยแนะนำให้
แนะนำในส่วนของ Paysafe ตรงนี้ให้
อืม
ค่ะถ้าเกิดกรณีที่ลูกค้าเนี่ย ส่วนมากจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช้รถเยอะๆใช้รถบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจะมีตัว
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยให้ด้วยเช่นกัน
เป็นแพ็กเกจ
อื
เป็นแพ็กเกจค่ะ
มค่ะเป็นแพ็กเกจดีๆนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะคะยังไงก็ได้กับได้อยู่แล้วอะค่ะคุณว่าวังนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไว้วางใจเถอะว่าถ้านำรถไปตรวจเช็คซ่อมสร้างที่นี่รับรองได้รับการบริการดีๆอันนี้ที่สุดละนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือมาตรฐานสากลเหมือนที่นะคะทีมงานของเชียงใหม่ฮอนด้าได้มาบอกเล่า90ข้อมูลต่างๆให้กับเราไว้วางใจได้เลยนะคะและยังจะมีในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆที่มากันแบบจัดเต็มกันอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ทีนี้ก็มีคำถามอีกล่ะเกรงใจไม่ได้ซื้อรถมาจากที่นี่เพิ่งมาจากต่างจังหวัดแล้วมาอยู่เชียงใหม่โอ้ตายแล้วจะมาได้ไหมเนี่ยอะไร
โอ้ยินดี
ได้
ประมาณ
<laughs>
ค่ะ
นี้นะคะ
ยินดีเลยค่ะ
ทางเรา รับ ลูกค้าทุกท่าน
ทุก
ค่ะ
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ
ท่านต้องยินดีต้อนรับใช่ค่ะออก
ไม่ว่าจะจาก
อ่า
ที่ไหนก็ได
ที่ไหน้ ค่ะเราดูแลให้อย่างพิเศษ
อ่า สุดยอดมากๆนะคะ
เปรียบกับคนในครอบครัวเราเลยค่ะ
เห็นไหมจุงบอกแล้วนะคะไปที่นี่เมื่อไหร่อบอุ่นตลอดโดยเฉพาะยิ่งมีของกินตอนกลางวันด้วย <laughs> อันนี้อิ่มอร่อยเสมอๆแล้วไปเมื่อไหร่ก็ได้รับการต้อนรับที่แบบอบอุ่นทีนี้ก็จะมีกลุ่มลูกค้าอีกหนึ่งประเภทนะคะบรรดาที่แบบจุ้งเคยรู้จักก็จะออกแนว50อัพทั้งนั้นเลยนะคะบางคนก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยกันกับโซเชียลสักเท่าไหร่ทีนี้พอเชียงใหม่ฮอนด้าบอกว่า จองผ่านเรามาผ่านทาง LINE ID ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE นี้เถิดนะคะแล้วจะได้รับสิทธิ1 2 3 4 5กลุ่มเหล่านี้ก็เริ่มจะปวดเศียรเวียนเกล้าล่าสุดที่โทรมาหาจุ้งหลังไมค์เลยพี่ขับอยู่นะเนี่ยแต่ว่าพี่จองแบบไออย่างนั้นนะไม่เป็นอะไอดง ID จะใส่ยังไงอะไรยังไงนะคะเป็นคุณครูวัยเกษียณสามารถแบบกริ้งกลางโทร
ค่ะ
โทรไป
หรือช่องทาง
โทรได้ค่ะ
เลยใช่ค่ะได้อยู่
อื่นยังได้อยู่ไหมนะคะ
ได้ค่ะถ้าเกิดโทรจองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โทรจองล่วงหน้านะคะ
แจ้งล่วงหน้า
ค่ะ
ก็สามารถได้รับส่วนลดได้เช่นกัน
เช่นกัน
อ่าฮะ
ก็คือในส่วนของ 10%
ได้โปรโมชั่นเหมือนกันอ่า
เหมือนกันเลย
โล่งอก พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายทั้งแหล่ค่ะ
<laughs> โทรได้เลย
มีค่ะในกรณีที่เขาอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันกับโลกโซเชียลสัก
ค่ะ
เข้าใจ
เท่าไหร่บางคนก็บอกโอ้โหเห็นจุ้งบอกตลอดเลยเนี่ยเป็นเพื่อนเรากับ LINE ID เนี่ยตื้อๆๆแล้วที่แบบโทรไปก่อนๆนี่เขาไม่ให้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้มาขยายความให้แล้วเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจะคุ้นเคยกันกับสมาร์ทโฟนที่แบบสแกน QR code หรืออะไรก็ตามแต่นะคะแต่ว่าหมายเลขโทรศัพท์นะคะ หมายเลขเดียวหมายเลขเดิม 053 350 300 ยังคงรออยู่แต่ว่าเน้นย้ำขอล่วงหน้ากันนิดนึงนะคะทางทีมก็จะได้จัดสรรปันส่วนว่าเวลาไหนอะไรยังไงเพื่อที่คุณ1ได้รับการบริการที่ดีที่สุด2ไม่ต้องรอนานกันจนเกินไปนะคะอันนี้ก็คือการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วเราก็รู้ด้วยนะคะทางทีมงานก็จะได้รู้ว่าคิวประมาณไหนเท่าไหร่กี่ชั่วโมงแล้วจะนำรถมาในช่วงเวลาไหนดีนะคะไม่ต้องแบบมาถึงแล้วแบบอ้าวรอไงอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนคิดว่า
ค่ะ
ห้อง theater ได้หรือยังคะตอนนี้
ห้อง theater ใช้ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ
สุด
ใช้ได้แล้วค่ะเหมือนเดิม
<laughs> กลับมาใช้ได้
เรือรอ
แล้ว
เหมือนเดิม
เรือรอ
กลับไปได้เหมือนเดิมก็
แล้ว
ค่ะ
คือห้องรับรองของเราก็คือกลับไปใช้ที่ชั้น2 เหมือนเดิม
กลับมาใช้สองเหมือนเดิม
เย้อบอุ่นเหมือนบ้านค่ะคุณผู้ชม
แล้วค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นรีบไปนะคะตอนนี้ก็เปิดให้บริการแล้วแต่ว่าในส่วนของมาตรการอย่างต่างๆก็ยังคง
ก็ยังคงค่ะยังมีอยู่
ใช่ ยังเหมือนเดิม
เข้มกันอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังมีตรวจในส่วน
คะแม่
ตรวจ
ค่ะ
ของวัดไข้
อุณหภูมิวัดไข้
อ่าฮะ
แล้วก็มีเจลล้างมือ
เจลล้างมือ
ค่ะ
ค่ะยังมีให้เหมือนเดิม
พนักงานก็ใส่แมสอะไรปกติแล้วก็ตรวจวัดไข้ทุกเช้าค่ะ
โอ้โห ขออนุญาตยกนิ้วเลยกันละกันนะคะทักทายพี่น้อยนะคะทักทายพี่เจี๊ยบกันเลยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆนุ่งๆนะคะล่าสุดน้องที่ออฟฟิศนะคะ ถอยมาแล้วอีกหนึ่งคันนะคะ Honda ด้วยไปใช้บริการที่นี่นะคะน้องขารถมาจากจังหวัดพะเยาค่ะแต่ว่าตัวอยู่จังหวัดเชียงใหม่ทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ทุกวันเพราะฉะนั้นไปใช้บริการกันได้เลยนะคะทักทายคุณแม่นายสายเปย์นะคะว้าวว้าวว้าวขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไปได้หรือเปล่าครับอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ
<laughs> น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาค่ะใครอยากจะถามไถ่เรื่องราวใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรามีที่ปรึกษาการขายมาถึงขนาดนี้โปรโมชั่นมาจัดเต็มกันอย่างแน่นอนอันนี้เพียงแค่โปรโมชั่นแรกเท่านั้นสำหรับผู้ที่ขับ Honda กันอยู่แล้วนะคะมีรถตั้งแต่อายุ1ปีขึ้นไปจนถึงเรื่อยๆแล้วก็สำหรับการบริการดีๆแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะในห้วงเดือนกรกฎาคมแว่วๆว่าจะต่อ เรียกว่าอะไรนะเอ่ยต่อโปรโมชั่นไปถึงเดือนหน้าไหมคะเพราะว่าเหลืออีกพุธเดียวนะเนี่ยพุธ29
ตอนนี้คิดว่าน่าจะต่ออยู่
น่าจะต่อ
น่าจะนะคะ
ค่ะ ต่ออยู่ค่ะเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ทันอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้น ค่ะ
ยังไม่ถึงรอบ
แล้วก็มันจะเป็นช่วงที่ตอนเนี้ยมีวันหยุดยาวอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องใช้ช่วงเวลานี้หลังจากที่แบบหลังจากหยุดยาวไปเที่ยวมาอะไรเงี้ยอยากจะเอารถเข้าไปเช็คหลังจากที่ไปเที่ยวมาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีอะไรให้ลูกค้าอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ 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 น่าไงน่ารักที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะบอกเล่า90กันได้เลยบางคนบอกว่า
อ่า
ไปเช็คก่อนที่จะไปจะเดินทางโอเคได้อยู่เป๊ะมากเลยทีเดียวบางคนบอกไม่เป็นไรนะอีกนิดนึงเดินทางในระหว่างการเดินทางกันอยู่เดี๋ยวเรากลับมานี่ขอให้ จองคิวกันรัวๆเลยนะคะเวลารถเดินทางไกลก็เหมือนกันย่อมที่จะเหนื่อยย่อมที่จะเรียกว่าอะไรอะ ต้องการ refresh เหมือนกันเหมือนเราเองถ้าเหนื่อยเราก็ต้องการพักผ่อนรถเองก็ด้วยเช่นกันนะคะคุณเพราะฉะนั้นแล้วนะคะแววว่าดังนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนเรานะคะรีบเลยค่ะ Line ID นะคะ @ แบบนี้ตัวแอดเนี่ยนะคะเชียงใหม่ Honda พิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะส่วนใครที่ชมไลฟ์กันอยู่นะตอนนี้เรามี QR code ขึ้นให้แบบรัวๆเป็นระยะระยะนะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาฟังเพิ่งเข้ามาดูนะคะแล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลอะไรรีบถามไถ่กันตอนนี้เลยแน่นอนค่ะทั้งสองสาวที่ปรึกษาการขายของที่นี่มือหนึ่งของที่นี่มาทั้งทีไม่ได้มีเฉพาะแค่โปรเช็ครถแน่ๆ ขอถามค่ะ
ค่ะ ถามได้เลย
<laughs> มีโปรอะไรที่ทำให้เราตาโตไปมากกว่านี้อีกหรือไม่
ได้เลย ตอนนี้นะคะ Honda เราก็ได้มีเรื่องของ
<laughs> ค่ะ
Honda ช่วยผ่อนด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรแบบนี้
ค่ะ
อ่า
Honda ก็มีช่วยผ่อนเข้ามาค่ะ มีถึง 5 เกรดด้วยกันก็คือมีรถถึง 5 รุ่นเลยนะคะที่มีช่วยผ่อนจะมี
ค่ะ ค่ะ
HRV ก่อนนะคะเป็นเครื่อง
ค่ะ
1,800 ซีซีนะคะตอนนี้เนี่ยมีช่วยผ่อนเดือนละ
อ่าฮะ
2,500 บาท
แม่
ต่อเดือนให้1ปีค่ะ
ให้1 ปี
ให้1ปีเลยรวมมูลค่าทั้งหมด 30,000 บาท
ตกใจ โอ้โห
ยังไม่หมด
ค่ะ ไม่หมดค่ะต่อด้วย BRV
แถม เดี๋ยวก่อนแถมอะไร
มีเพิ่มเติม
มีแถมมีแถมมีแถม
เพิ่มเติมก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้าโอเคฉันอยากจะแบบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ออก HRV แล้วนะ
ตอนนี้ อยากออก HRV แต่
อืม
มาช่วยผ่อน 2,000 เดือนละ 2,500 ใช่ไหมคะแต่
อืมค่ะ
2,500
มีดอกเบี้ยแต่ว่าฉันไม่อยากได้ดอกเบี้ยก็มีดอกเบี้ย 0% นะคะ
0% ก็มี
ดอกเบี้ย 0% 48 งวด
เลือกแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
เลือกได้ค่ะเลือกได้
ยังไม่หมดนะคะแถมจักรยานอีก 1คัน
แถมจักรยานพับโมดูโลอีก1 คัน
1คัน
โอ้โห
ค่ะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดค่ะ
พระเจ้าช่วย
มีแพ็กเกจ Pay Safe แถมให้ด้วยจากเดิมเนี่ยเราต้องลูกค้าจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อแพ็กเกจตัวนี้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
HRV จัดให้สำหรับแพ็กเกจ Pay Safe ให้กับลูกค้าด้วยเช่นกัน
คือแค่รุ่นเดียวเราให้แบบโอ้โห
แค่รุ่นอันนี้ยังเป็นรุ่นเดียวรุ่นเดียวรุ่นเดียว
รุ่นเดียวนะคะ
เรากำลังพูดถึง HRV เครื่อง 1,800 อยู่นะคะคุณคนยังไม่ได้ไปที่ไหนไกลนะจะมีถึง 5 รุ่นด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ใช
มีถึง 5รุ่
เลยนะคะ
่
น
เอาละค่ะอย่าบอกนะว่ายังไม่หมด
ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ
ยังค่ะ
เยอะมากค่ะ
ต่อไปมีอีกนะคะเป็น Honda BRV นะคะ BRV ของเราเป็นเครื่องยนต์
BRV ค่ะ
1,500 ซีซีเป็นรถครอบครัวใช้ในเมืองนะคะ
1,500 ซีซี ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมีช่วยผ่อนเหมือนกันเดือนละ
อ่าฮะ
3,000 บาท
3,000 บาท
เดือนละ 3,000 บาท 12 เดือน
ใช่รวม
ใช่
พระเจ้า
ค่ะ
36,000 อันนี้ยังไม่ได้รวมของแถมไม่ได้รวมแบบอะไร
ช่วย
ใช่
บลาบลาบลาที่เราจะแถม
อันนี้ก็ให้เหมือนกันนะคะในส่วนของแพ็กเกจ
ค่ะ
PaySafe นะคะ
เพเซฟค่ะ
ฟรีแล้วก็จะมีในส่วนของฟรีค่าแรงนะคะฟรีค่าแรงให้ 5 ปีหรือแสนกิโลเมตรอย่างไรคือค่าแรง
อ่าฮะ ค่ะ
Honda เนี่ยปกติจะคิดอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ428 บาท
ค่ะ
นะคะตรงนี้จะฟรีค่าแรงให้ไปเลย5 ปีหรือแสนกิโลเมตรในส่วนของ BRV
ค่ะ
นะคะ
ยังไม่หมดแถมจักรยานด้วยนะรุ่นนี้ BRV แถมจักรยานอีก1คัน
รุ่นต่อไปค่ะคุณใหม่ ใช่
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดจักรยานไปไหนไปกันนะคะ
พับได้ใช่ค่ะพับได้นะคะสายออกกำลังกายต้องไม่พลาดนะ
อ่าฮะ
ใช
คะ
่
ต่อไปค่ะเป็นHonda Mobilio
โมบิดิโอค่ะ
เป็นเครื่องยนต์ 1,500 เหมือนกันเป็นรถครอบครัวเหมือนกันนะคะตัวนี้เนี่ยมีช่วยผ่อนเดือนละ
ค่ะ ค่ะ
4,000 บาท
4,000 บาท
คือมากขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ฟังค่ะที่ฟังมาเริ่มตั้งแต่
4,000 บาท
4,000 บาทใช่
2,500 2,500 3,000 3,000เป็น 4,500 กรี๊ด
4,000 แล้วค่ะ
4,000 บาท 12 เดือนก็คือ1ปีเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะโอ้โห
แล้วก็มาตรง subcompact บ้างเนาะเป็นรถเล็กนะคะก็เป็น City กับ
ใช่ เป็นรถเล็กของเรา
Jazz เนาะ
ใช่ตัวขายดีของเราตอนนี้ก็คือเอาไป
ค่ะ
City ก่อนละกัน
พิมพ์นิยมจริงๆนะคะ
City พิมพ์นิยม
City ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่เพิ่งจะเปิดตัวใหม่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็
ยอดขายดีมาก
ยอดขายดีเราก็ยังมีตัวช่วยให้
ว้าว
โปรใช่
ลูกค้าเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยผ่อนเดือนละเท่าไหร่คุณใหม่
2,000 บาทค่ะ1ปี
อ่า
24,000นะคะตอนนี้
โอ้โห่
ใช
โหอยากอุทานเป็นภาษาคำว่าป๊าดทำไมมันรับเหลือเจ้า
2,000 บาท
2,000 บาทนะคะแล้วก็รถแจ๊ส
ค่ะ
Honda Jazz ของเรานะคะ
แจ๊สค่ะ
Honda Jazz ของเรารถอเนกประสงค์นะคะ5 ที่นั่งของเรามีช่วยผ่อนเหมือนกันเดือนละ
ค่ะ
1,500 บาท
500 บาท
อือหื
ค่ะ
อ
ค่ะ
สุดยอดมากๆ นี่ต้องบอกว่ามีแบบหลากหลายเครื่องยนต์แล้วก็เฉพาะ 5 รุ่นที่นำมาให้คุณนี้เนี่ยนะคะใครที่แบบชมไลฟ์กันอยู่ฟังไม่ทันนะคะหรืออะไรก็ตามแต่นะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
053
053-350-300 ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะนี่ก็แบบที่ปรึกษาการขายตัวเป็นๆมาแล้วบางคนกังวลเนี่ยออกรายการก็มีแบบคนนี้มาถ้าไปถึงจริงๆจะเจอไหม
ค่ะ
เจอค่ะ
นี่
หนูขอฝากสโลแกนอย่างหนึ่งไว้ก่อนว่า
เจอค่ะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งตัดสินใจที่ไหน <laughs> ถ้ายังไม่ได้ฟังข้อเสนอกับเรา
ถ้ายังไม่ได้คุยกับเรานี่
<laughs> ใช่แล้วจ้ะ
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไปเถอะนะคะ
เราพร้อมเนาะ
พร้อม
พร้อมเลย
พร้อมทุกคันดันทุกเคส
ดันทุกเคส
พร้อมทุกการเดินขับเดี๋ยวจดก่อนนะคะเราจะเอาไปพูดในช่วงที่เราจะ <laughs> โอ้เยี่ยมเลยนะคะต้องบอกว่ามากันทีนึงเนี่ยโปรมากันแบบรัวๆนะคะพร้อมทุกคันดันทุกเคสนะคะบางคนกังวลใจไงไม่มีเงินผ่านธนาคารจะทำยังไงดีเนี่ยกังวลในการผ่อนกังวลโน่นนี่นะ
ปรึกษาเราได้ค่ะเราเป็นที่ปรึกษาการขาย
ค่ะเห็นไหมต้องบอกว่าใครที่กำลังกังวลกันอยู่นะคะมีเงินอยู่เท่านี้ผ่อนรายเดือนยังไงมีเปอร์เซ็นต์ลดอะไรและจะสามารถแบบ จับโน่นมาใส่นี่จับนี่มาใส่นั่นแล้วจะดันทุกเคสได้ให้คุณได้มีรถใหม่ป้ายแดงขับและที่สำคัญนะคะรถสมรรถนะดีๆเลือก Honda และที่โชว์รูมนี้ค่ะเชียงใหม่ Honda Automobile บนถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะคะถ้าเกิดคุณเริ่มต้นที่ Central Festival ไปเพียงแค่กิโลครึ่งถึงแล้วไม่ต้องไปดอยสะเก็ดบ้านจุงนะคะไกลค่ะนะส่วนใครที่ไม่ว่าจะอยู่พิกัดไหนก็ตามแต่นะคะแล้วก็ตอนนี้เราขึ้นแผนที่ให้แล้วเรียบร้อยใครชมไลฟ์กันอยู่นะคะใครไปไม่ถูกถามจุ้งหลังไมค์นะคะหรือว่าโทรถามได้ที่เชียงใหม่ Honda กันได้เลยนะคะพร้อมสับสำหรับคุณกันเลยจริงๆค่ะมาทั้งทีแบบมาโปรกันแบบรัวๆนะคะเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่คุณนำรถไปตรวจเช็คซ่อมสร้างตามระยะได้เพียงแค่นัดหมายเราล่วงหน้าเท่านั้นเองง่ายๆนะคะใครที่ไม่คุ้นเคยกันกับนะคะการผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรืออะไรก็ตามแต่นะคะกริ้งกรางได้เหมือนเดิมส่วนใครที่คุ้นเคยกันแล้วเรียบร้อยก็คุณจะรู้ว่าขออนุญาตลืมหมายเลขโทรศัพท์นะคะหมายว่าแอดมินตอบน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยสารพัดคำถามนะคะสามารถถามไถ่กันได้เลยจริงๆนะคะเอาละหลังจากที่เราได้รู้จักนะคะคุณใหม่คุณปุ้ยแล้วเรียบร้อยพร้อมกับโปรดีๆที่เขามา confirm ในช่วงของสมาคมนิยมสุขกันแล้วเรียบร้อยกันแบบนี้คุณที่ชมไลฟ์กันอยู่อย่าลืมกดแชร์กันไปเยอะๆๆๆนะคะเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่ในแถบต่างจังหวัดจะมาเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงวันหยุดยาวนะคะว่าแต่ ปิดให้บริการวันไหนอะไรยังไงในช่วงวันหยุดไหมเอ่ย
ตอนนี้เราจะปิดแค่วันเดียวค่ะคือวันที่28วันเดียว
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นวันจันทร์21คือวันที่เขาเผื่อมานั้นยังให้บริการ
ค่ะ
ยังให้
กันอยู่
ใช่ค่ะ
บริการค่ะปกติ
นะคะหยุดเฉพาะวันที่28เท่านั้นนะคะเน้นย้ำนะคะสำหรับคุณที่ติดตามรับฟังกันอยู่ตอนนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของโชว์รูมเปิดทุกวันใช่ไหมคะวันอาทิตย์เปิดไหม
ใช่ค่ะ ช่วงนี้โชว์รูมยังจะปิดทำการวันอาทิตย์อยู่
ปิดทำอาทิตย์
วัน
นะคะ
ก่อน
อาทิตย์อยู่
ใช่ปิดวันทำการอยู่แต่
โอเคค่ะ
เป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ว่าจะเป็นจันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์
ยังเปิดอยู่ปกติ
8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะคะไปถึงปั๊บเลยค่ะคุณดูอยู่ไหนนะคะแบบนี้ได้เลยนะคะง่ายๆสบายๆเราตกใจใส่เอฟเฟกต์แล้วก็
ค่ะ
face shield เราเป็นไปเลยนะคะตอนนี้เอาล่ะง่ายๆค่ะคุณคะ มากันถึงที่กันแล้วตอนนี้นะคะใครที่ชมไลฟ์กันอยู่รีบกดแชร์กันไปรัวๆเพื่อที่ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ของเราได้รับรู้รับทราบถึงศูนย์บริการที่ดีนะคะของเชียงใหม่ฮอนด้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วก็โปรพิเศษที่เดินทางมาบอกโปรกันถึงที่นี่เลยบางทีแบบจุ้งบอกไปหรือแต่ละช่วงดีเจบอกไปอาจจะยังแบบ ไม่ถึงอกถึงใจนะคะวันนี้มาให้ถามถึงที่นี่แล้วล่ะใครที่อยากจะถามเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมากันได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูก่อนนะคะว่ามีใครกันมาบ้างทักทายนะคะ น้องอัมพรกันด้วยนะคะมากันแบบแฟนตัวยงติดตามชมทุกไลฟ์ของเรากันเลยทีเดียวนะคะกัมปูรีบแชร์นะคะทักทายพี่น้อยทักทายพี่เจี๊ยบนะคะแล้วก็รวมไปถึงแม่นายสายเปย์กันเลยด้วยอ้าวกดกันไปเรื่อยๆชัวร์ชัวร์รัวๆกันไปเลยค่ะเอาละนะคะก่อนที่เราจะร่ำลากันไปนะคะมีอะไรฝากทิ้งท้ายกันถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแฟนคลับ FC ของ Love OK Click บ้างเอ่ย
ค่ะก็อยากจะฝากในส่วนของการบริการของศูนย์บริการของเรานะคะว่า
ค่ะ
เรามีทุกอย่างให้กับทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริการที่ดีเยี่ยมนะคะส่วนลดค่าอะไหล่นะคะรวมถึงเมื่อท่านเข้ามารับการบริการของเราแล้วเนี่ยเราก็ยังมีอาหารว่างนะคะสุดแสนอร่อยนะคะ
ปลื้ม
<laughs> ให้กับทุกท่านของเราจะเป็นอาหารสดนะคะเป็นอาหารสดจะไม่ใช่
ค่ะ
ทำวันต่อวัน
แบบทำวันต่อวัน
วันต่อวัน
ใช่ไม่ใช่มาม่าอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่มาม่านะคะ
ขอบบ้างนะคะอาหารสดธรรมดาวันและที่สำคัญนะได้รับการกระซิบกระซาบมาจากผู้บริหารว่า30วันเมนูไม่ซ้ำ
<laughs> แล้วก็ ใช่
แน่
จริงค่ะ
ค่ะไม่ซ้ำไม่ซ้ำค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าลืมโปรโมชั่นแคมเปญในส่วนของเช็คระยะที่เรายังแจกในส่วนของปลอกหุ้มเข็มขัดนิรภัย
ค่ะ
Enjoy Honda อยู่นะคะอย่าลืมกันนะคะ
ใครที่ยังไม่เห็นตัวเป็นๆขอบอกเถอะ เราลักไว้ นะคะจะขอบอกว่าเราลักแอบไว้ตรงนี้ <laughs> ลักษณะหน้าตาเป็นเยี่ยงนี้นะคะคุณค่ะนี่เห็นไหมแล้วก็มี2ชิ้นด้วยนะนี่นะคะปลอกเบลสีแบบนี้เลยสดแบบนี้เลยนะคะใครที่กดแชร์กันมาแถวๆนี้ก็จะสละให้แหละชิ้นเนี้ยความจริงเราอิบเอาของเราไว้แหละนะคะแต่ว่าเรามีให้คุณแล้วด้วยนะคะรีบกดแชร์กันเลยรัวๆเห็นในรูปภาพอาจจะไม่สาแก่ใจอีช้อยนะคะอีจุ้งบอกให้ค่ะตอนนี้นะคะสวยสดงดงามจริงๆแล้วต้องบอกว่า limited edition นะคะรีบเลยค่ะนี่โปรเด็ดๆกันเลยเนี่ยถึงบอกว่าพิเศษเท่านั้นเฉพาะวันพุธนะส่วนใครที่ไม่สามารถไปในวันพุธได้เนี่ยนะคะก็ไปอ้อนคุณปุ้ยอ้อนคุณไหมเองก็แล้วกันโอ้ยมาวันนี้จะ มีจะต้องอะไรไหมถึงจะแลกสิ่งนี้ได้อันนี้คุยกันเองนะคะจะไม่เกี่ยว <laughs> แค่เปิดทางให้เท่านั้นเอง <laughs> เอาเลยค่ะมีอะไรบอกต่อกันอีกสักนิดไหมเอ่ยโปรรถใหม่
ก็ในส่วนของตรงนี้นะคะในช่วงของ สถานการณ์ตอนนี้เนาะถึงแม้จะเป็นแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Honda ก็ยังมีตัวช่วยให้คุณไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Honda ช่วยผ่อน
ค่ะ
ดอกเบี้ยพิเศษนะคะให้กับทุกท่านเพื่อให้ทุกท่านได้มีรถใหม่ใช้กันอย่างสบายอกสบายใจกันด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะคุณใหม่อยากจะฝากอะไรนะคะถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ค่ะ สั้นๆคิดถึง Honda อย่าลืมคิดถึงเชียงใหม่ฮอนด้าออโตโมบิลนะคะ
เย้ นะคะปรบมือรัวๆนะคะขอบคุณมากมายเลยทีเดียวค่ะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในครั้งต่อไปคราวต่อไปนะคะก็จะ
ค่ะ
มีนะคะในแต่ละส่วนงานของเชียงใหม่ฮอนด้ามาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะคะรวมไปถึงโปรพิเศษอาจจะไม่แบบ2 เดือนข้างหน้ามีโปรใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนเชิญทั้งสองท่านมาบอกโปรให้กับคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการด้วยกันละกัน
ได้เลย
ได้เลยยินดี
นะคะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
โหน่ารักมากๆขออนุญาตปรบมือสักครู่เสียงปรบมือมาไหมคะเขาไม่เล่นด้วยกับเราไม่เป็นไรนะคะ มาแล้ว <laughs> เอาละค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณปุ้ยคุณใหม่และจุ้งเห็นทีจะต้อง bye bye กันไปก่อนนะคะเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจุ้งมีเพลงให้ฟังกันต่อเนื่องสมาคมนิยมสุขยังไม่ไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นนี้ขออนุญาตลาไลฟ์ก่อนเลยกันละกันไว้เย้าสวยๆสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดี
คุณผู้
ค่
ค่ะ
ฟังค่ะเย้
ะ
สมาคมนิยมสุข